สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ช่องยิ้มแย้มทีวี วันนี้แม่ปุ๋ยจะมาทำพุดดิ้งกล้วยหอม สูตรดึ๋งดึ๋งนะคะ ก็จะมีส่วนผสมก็จะมีนี่เลยนะคะผงวุ้นโมจิสูตรดึ๋งดึ๋งนะคะ มันจะหนึบๆนะคะ แล้วก็นมกล้วยหอมนะคะ นมกลิ่นกล้วยหอม โอเคค่ะ เรามาลองทำกันดูเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ นี่ใส่ผงวุ้นโมจินะคะ 12.5 กรัมนะคะ ถ้าน้องๆไม่มีเครื่องชั่งก็กะกะเอานะคะ นี่เทียบกับมือแม่ปุ๋ยเนาะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมกลิ่นกล้วยหอม 250 มิลลิลิตรนะคะ นี่เลย นี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเข้าไมโครเวฟนะคะ 4 นาทีนะคะ ไฟปานกลางเนาะ นี่นะคะ ครบ 4 นาทีแล้ว เราก็คนซ้ำนะคะ นี่ แล้วก็กรองนะคะ เพื่อความเนียนเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเทใส่ในถ้วยเนาะ ถ้าน้องๆมีแม่พิมพ์อะไรก็ได้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ อันนี้แม่ปุ๋ยง่ายๆเลยนะคะ ใช้ถ้วยเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็แช่ตู้เย็น 2-3 ชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พุดดิ้งของเราพุดดิ้งกล้วยหอมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาจัดใส่จานกันดูเนาะ นี่วันนี้แม่ปุ๋ยก็มีกล้วยหอมมาเป็นชิ้นๆนะคะ นี่
มาแม่อายาชิ
เดี๋ยวคุณแม่มาจัดใส่จานก่อนเนาะ นี่มีกล้วยหอมกับแม่ค่ะนี่นะดูเนื้อมันนะคะ ดึงๆนะคะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้แม่ปุ๋ยรู้สึกว่าแม่ปุ๋ยจะใส่ผงวุ้นเยอะไปนิดนึงนะคะ รู้สึกมันจะเริ่มแข็งไปนิดนึงนะคะ น้องๆก็สามารถลดผงวุ้นได้นะคะ นี่มีกล้วย เสร็จแล้ว แม่ปุ๋ยก็มีนี่น้ำผึ้งนะคะ มาราด
เอาล่ะ
นี่เสร็จแล้วนะคะ
กินแล้ว อยากกินกล้วย
หนูแย้ม หนูยิ้ม ได้เลยค่ะ ชิมดูสิ นี่ค่ะ หนูแย้มคะข้างบน ตัก อร่อยไหมคะ ตักพุดดิ้งเลย นั่นแหละค่ะ ตักลงไปเลยค่ะ หนูแย้มตักจิ้มลงไปเลยค่ะ
กล้วย
มันเลยค่ะ อร่อยไหมหนูยิ้มไหม ยิ้มหน่อยค่ะ กินนะคะ แข็งไปจริงๆด้วยนะคะน้องๆลด
แบบนมแบบนม
ค่ะ น้องๆลดผงวุ้นได้นะคะ นี่
เอาแบบนมนม อ่ะ น่ะ โอ้
ว่า
หัวกินเถอะ
อร่อยค่ะ
อะไร
หอมกล้วย หอมน้ำผึ้ง หวานของน้ำผึ้งนะคะ อร่อยมากๆเลย อร่อยไหมคะ
กินแต่กล้วยนุ่ม
ค่ะ อร่อยไหมคะ
เอาแบบนุ่ม
เป็นแบบน้ำนม สำหรับวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้แม่ปุ๋ยด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ